เปิดโลกใหม่ เชฟเกาหลีชิมอาหารไทยแท้ครั้งแรกถึงกับร้องว้าว จนชาวเน็ตเกาหลีอยากลองตาม ก็เล่นเอาชาวเน็ตเกาหลีนั้นแห่คอมเมนต์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment คลิปนี้สนับสนุนโดย YouTube Premium ของแท้ราคาถูกใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุได้ทุกเดือน ดูแลตลอดอายุการใช้งานสมัครง่ายมีแอดมินคอยให้บริการ พิเศษราคาเพียง หกสิบเก้า บาท สนใจสแกนไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย สวัสดีครับทุกคน ลีวอนอิลเชฟชาวเกาหลีใต้และซึงวูยูทูบเบอร์ชื่อดัง ก็ได้มาลองชิมอาหารไทยในเกาหลี ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็อธิบายถึงจุดเริ่มต้นของร้านอาหารไทยแห่งนี้ เชฟเปาเชฟชาวไทยก็ได้มาที่เกาหลีแล้วก็ได้ชิมอาหารไทยที่นี่ เขาน่ะเสียใจมากแล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่ใช่อาหารไทย ดังนั้นน่ะเขาก็จึงเริ่มต้นทำอาหารไทยแท้ๆให้คนเกาหลีได้ลองกินกัน ก่อนหน้านั้นน่ะซึงวูก็เผยว่าฉันก็ชอบอาหารไทยจริงๆ และฉันน่ะก็ไปกินที่นั่นบ่อยระหว่างเรียนอยู่ที่แคนาดา แต่สิ่งที่ฉันเคยกินในแคนาดาเนี่ยหารู้ไหมว่ามันไม่ใช่อาหารไทยแท้ๆ วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมากินร้านอาหารไทยอันดับที่หนึ่งในเกาหลีกัน โดยเชฟเนี่ยจะคัดมาให้หกจานด้วยกัน จานแรกก็คือผัดผักบุ้งไฟแดง กลิ่นหอมฟุ้งมาแต่ไกล ทั้งกลิ่นกระเทียมพริก กลิ่นซีอิ๊วไปจนถึงน้ำปลา น้ำตาล กลิ่นรสสัมผัสของกระทะไหม้ รสชาติยอดเยี่ยมมาก จานต่อมาเนี่ยข้าวผัดกะเพราไข่ดาว พูดแบบจริงจังเลยนะ มันอร่อยมาก รสชาติของซีอิ๊วขาว ไม่ใช่แค่เค็ม แต่ก็กลมกล่อม รสของกระเทียม มีรสเผ็ด แล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อย ผสมเข้ากันได้ดี เวลากัดเข้าไปในปากเนี่ย มีหลายรสชาติมาก จานต่อมาเนี่ยส้มตำ ส้มตำเผ็ดเปรี้ยว เหมือนกับกิมจิของไทยนั่นแหละ เมื่อทานอาหารไทยเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือความเข้มข้นของรสชาติ เนี่ยมันเป็นอาหารไทยจริงๆ หลังจากกินส้มตำแล้วเนี่ยก็อยากจะกินต่อแทบจะไม่มีที่สิ้นสุด จานต่อมาหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ จานนี้เนี่ยบอกตามตรงเลยว่าหยุดกินไม่ได้ อร่อยเวอร์ แค่กินกระเทียมกับข้าวเนี่ยก็อร่อยแล้ว จานต่อมาเนี่ยต้มยำกุ้ง ถ้าคุณชอบอาหารไทยฉันก็คิดว่าต้มยำกุ้งนั่นแหละคือที่หนึ่ง ถ้าคุณกินต้มยำกุ้งธรรมดาในเกาหลีนะ มันจะเปรี้ยวเกินไป มันคือความเปรี้ยวจากน้ำส้มสายชูนั่นแหละ แม้ว่าราคาจะแพงแต่ก็ไม่อร่อยเท่าของไทย จานต่อมาเนี่ยผัดไทยอร่อยมาก เส้นเหนียวนุ่ม แม้ว่าเขาน่ะจะใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวเดียวกันกับร้านในเกาหลีนะ แต่พวกเขาน่ะก็แค่แช่ในน้ำเย็น แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันเล็กน้อย เส้นก็เลยออกมานุ่มมาก การทำอาหารของเชฟเนี่ยสมบูรณ์แบบจริงๆ ดัดแปลงเล็กน้อยให้เข้ากับรสนิยมของคนเกาหลี และจากคลิปนี้เองเนี่ยก็ทำให้คนเกาหลีหลายคนเนี่ยถึงกับน้ำลายสอเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเกาหลีดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์แรกนะครับ ดูจากชื่อการออกเสียงและหน้าตาอาหารเนี่ยก็รู้เลยว่าอาหารของเขาเป็นของแท้ แล้วก็ต้องอร่อยแน่ๆ ตอนนี้ฉันอยู่อเมริกาแล้วก็คิดถึงอาหารไทยแท้มาก สิ่งเดียวที่ฉันชอบแล้วก็คิดถึง ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมา ฉันไปกรุงเทพแล้วก็กินผัดไทยทุกมื้อ ผัดไทยนะ ไม่ว่าจะถูกหรือแพงเนี่ยก็อร่อย แต่ผัดไทยจานเนี่ยดูเหมือนว่าจะอร่อยมากกว่า ฉันอยากจะลองชิมแล้วสิ คอมเมนต์ต่อมา ฉันทนเห็นวอนอิลกินข้าวราดกระเทียมเจียวจนหมดช้อนไม่ได้เลย ฉันก็เลยซื้อตั๋วเครื่องบินไปเมืองไทยแล้วก็ออกเดินทางวันจันทร์หน้า คอมเมนต์ต่อมา ตอนที่ฉันไปเที่ยวยุโรป ฉันก็คิดถึงการกินข้าวแล้วก็ซุปแบบเอเชียจริงๆ การได้ดูอาหารไทยแบบนี้มันทำให้ฉันน้ำลายสอมาก คราวหน้านะฉันต้องไปกินซุปที่นั่นบ้างแล้ว คอมเมนต์ชาวเกาหลีท่านต่อมา ภรรยาของฉันเป็นคนไทย ดังนั้นน่ะเราก็จึงทานอาหารไทยบ่อยๆ ก็ต้องไปสักครั้งแน่นอน เนื่องจากว่าแถวบ้านของเราน่ะมีแต่ร้านอาหารไทยท้องถิ่นมันก็จึงแพงแล้วก็ผิดหวังทุกครั้งที่ไปกินเลย ตั้งหน้าตั้งตารอครั้งต่อไป คอมเมนต์ต่อมา อาหารไทยศัตรูตัวฉกาจของการไดเอทของฉัน แต่เขานะก็กินได้อร่อยกันมากเลยนะ จนฉันทนดูต่อไม่ไหวแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ฉันเป็นคนท้องถิ่น และนี่ก็คือร้านอาหารไทยที่ดีที่สุดอย่างแท้จริง ฉันดีใจมากนะที่มีร้านอาหารแบบนี้ในละแวกบ้านของฉัน คอมเมนต์ต่อมา ว้าว ต้องไปสักครั้งแล้วจริงๆ เชฟก็เจ๋งแล้วก็น่ารักด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวเกาหลีท่านต่อมา ในบรรดาวิดีโอในช่องของซึงวูเนี่ย วิดีโอโปรดของฉันก็คือผัดกะเพรา อาหารเนี่ยไม่เพียงแต่ดูอร่อยเท่านั้นนะ แต่การเตรียมการอาหารเนี่ยก็ยังน่าดึงดูดมาก จนทำให้ฉันอยากทำงานในร้านอาหารอีกด้วย ฉันคิดว่าฉันชอบสไตล์การทำอาหารแบบนี้มาก โดยใส่ส่วนผสมที่เตรียมไว้ทีละน้อยลงในชาม แล้วก็ทอดลงในกระทะ แล้วก็ใช้น้ำมันหมู คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผัดไทยเนี่ยดูน่าอร่อยจริงๆนะ ถ้าไปพรุ่งนี้คิวจะยาวไหมเนี่ย คอมเมนต์ต่อมา ว้าว ฉันชอบอาหารไทยมากเลย อยากกินตั้งแต่เช้า ท้องร้องแล้วเนี่ย ขอบคุณมากนะที่อธิบายแต่ละเมนูได้ละเอียดดีจัง แถมมีเบียร์ให้ด้วย อยากกินจังเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับเมื่อทานอาหารไทยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีหลายกรณีที่คุณจะติดผงชูรสและก็รสชาติสังเคราะห์มาก ถึงแม้ว่าจะชอบทานอาหารนี้นะ แต่ก็ยังรู้สึกแย่ไปจนถึงช่วงบ่าย และการที่อาหารในต่างประเทศเขาชอบผสมซอสมะเขือเทศลงไปด้วย ฉันเข้าใจความรู้สึกเลย คอมเมนต์ต่อมา ผัดกะเพราหมูสามชั้นทอด ส้มตำน่ากินมากเลย และต้มยำเนี่ยก็เป็นสไตล์ไทยแท้ ดูน่าอร่อยมาก เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วย ฉันไม่ได้ลองทานอาหารไทยมามากนักนะ แต่พอเห็นพวกคุณกินแล้วเนี่ย ฉันก็อยากจะลองไปที่นั่นดูจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วย อาหารต้องอร่อยขนาดไหนเนี่ยถึงได้รับคำชมมากขนาดนี้ อยากจะลองชิมบ้างแล้วสิ คอมเมนต์ต่อมา เป็นร้านอาหารที่ฉันอยากไปมากที่สุด ในบรรดาร้านอาหารไทยทั้งหมดที่ฉันเคยทานเมื่อเร็วๆนี้ ยอนไทยในกวางจินกูนั้นน่ะอร่อยที่สุด คอมเมนต์ต่อมาก็มาพูดติดตลก ผัดไทยของแท้เนี่ยดูน่าอร่อยจริงๆนะ อดไม่ได้เลยที่จะสาปแช่งผัดไทยแบบ เดลิเวอรี่ คอมเมนต์ต่อมา ร้านอาหารนี้มันอร่อยจริงๆนะ ฉันน่ะเกลียดที่จะพูดแบบนี้ แต่ว่าร้านอาหารไทยที่ฉันชอบที่สุดในเกาหลีเลย คอมเมนต์ต่อมา ฉันชอบกินอาหารไทยมากนะ แต่ในเกาหลีเนี่ยรสชาติแย่มาก แต่พอเห็นพวกคุณกินแล้วเนี่ยมันดูน่าอร่อยมากเลย อยากไปทานเดี๋ยวนี้เลย คอมเมนต์ต่อมาก็เช่นเดียวกัน อยากไปลองกินบ้างเหมือนกัน ฉันคิดว่าผัดไทย ส้มตำ แล้วก็ชาไทยเนี่ยคงจะลงตัวสุดๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผัดกะเพราอร่อยมากเลยนะ แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเวลาในการรอคอยมันนานมากเลย ก็เป็นเรื่องที่ยากมาก เมื่อสภาพอากาศหนาวหรือว่าร้อน และคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้เป็นคนไทย อาหารไทยเนี่ยอร่อยเพราะมีครบทุกรสชาติ เค็ม หวาน เปรี้ยว เผ็ด และหมูกรอบคั่วพริกเกลือเนี่ยก็น่าจะอร่อยมาก แถมกินกับขนมจีนกับส้มตำได้อีกด้วย คุณกินเหมือนคนไทยได้แล้วนะเนี่ย ขอบคุณที่ชอบอาหารไทย และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ดูเหมือนว่าชาวเกาหลีจะชอบอาหารไทยกันมากเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย